กาย
ฮะ
แต่งตัวไปไหนอะ
ไปรับลูกชายแล้วลูกชายผมมาเด็ก
ใครวะ
มีอยู่คนเดียวหัวแก้วหัวแหวนด้วยไอ้บูมไงออกจากกักตัวแล้วนี่ กลับจากสิงคโปร์มากักตัวที่ไทยอีก14-15 วันมั้งแต่ว่าวันนี้เขาออกแล้ว เขาโทรมาหาผมตั้งแต่9 โมงให้ผมไปรับอ่ะแต่ผมติดงานไง เนี่ยถึงเวลาแล้วเดี๋ยวไปรับเขาได้แล้ว เดี๋ยวถึงเวลาแล้วไป ตามมาเขาจะเรียกผมว่าคุณลุงเขาบอกว่าลุงจะมารับผมตอนไหนนี่เขาบอกงี้เขาเอาผมเป็นคนขับรถก่อนไงผมโทรไปข้างของเขา เขาไม่ค่อยจะรับสายผมนะคนนี้เขาไม่รู้เป็นโรคอะไรนี่เดี๋ยวดูครับ นี่เห็นไหม นี่ไม่รับนะเนี่ยนี่แต่ถ้าเป็นสายผู้หญิงเมื่อไหร่นะโทรแค่ตืดเดียวรับเลย ไม่รับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยโทรอีกทีนึงกันอาจจะไม่ว่างเพราะเพิ่งกลับจากกักตัวไง ก็คือว่าวันนี้เนี่ยครับคุณโดเราไปที่บ้านแคมป์EVOS เนี่ยเราแบบว่า อาจจะ ไม่ได้ไปธรรมดาไม่ได้ไปแค่รับบูมแล้วก็กลับมานะครับเราอาจจะแบบว่าไปถามถึงความรู้สึกของแบบว่าพวกแชมป์โลกกันว่า ได้แชมป์โลกมาเนี่ยว่ารู้สึกยังไงนะครับแล้วก็ไปถามเดอะคูดด้วยที่แบบได้ MVP ระดับโลกเนี่ยMVP ได้ MVP ระดับโลกเนี่ยว่ามันรู้สึกยังไงความรู้สึกจะเป็นยังไงที่แบบว่าได้แบบระดับแบบแชมป์โลกอะไรอย่างงี้นะครับเราอายุแค่นี้เราอายุเท่านี้แบบว่าไปแข่ง แบบว่ากีฬาอีสปอร์ตเงินรางวัลรวม70 ล้านเนี่ยแล้วไปได้แชมป์โลกมาแล้วได้เงินรางวัลมา15 ล้านอย่างเงี้ยว่าแบบมันจะรู้สึกยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีแค่ถามความรู้สึกนะครับเราอาจจะแบบมีเล่นเกมกันกิจกรรมกันนิดๆหน่อยๆนะครับ คนดูเคยเห็นไอ้นั้นปะ ที่แบบว่า challenge ของต่างประเทศอะที่แบบว่าเขาจะแตะเขาจะแปะเงินอยู่ที่โต๊ะเห็นปะ แปะเงินอยู่ที่โต๊ะปุ๊บแล้วก็สไลด์ขวดน้ำไปหยุดที่ตรงนั้นแล้วก็จะได้เงินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าจะเอาอันนั้นแหละไปเล่นกับทีมEVOSนะครับแล้วก็ใครที่แบบชนะใครที่แบบว่า สไลด์ขวดน้ำแล้วไปตั้งที่แบบว่าเงินที่แบบสูงๆอย่างเช่น 1,000 อะไรเงี้ยถ้าใครเยอะสุดนะครับก็อาจจะมีรางวัลให้นะครับผมนะคนดูครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอขับรถก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าเก็บภาพเล็กๆน้อยๆตอนที่ขับรถไปอะไรอย่างนี้นะครับผมนะคนดูครับแล้วเรา ไปพูดคุยกันอีกทีตอนที่ไปถึงหน้าบ้านแคมป์เลยแล้วกันนะครับคนดูไปครับ เอาละครับผมคนดูครับตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าบ้านแคมป์ของEVOSแล้วเป็นคอนโดนะครับผมนะคนดูครับแต่ว่าตอนนี้ผมโทรไปหาน้องๆแล้วแต่น้องๆบอกว่าน้องๆอยู่เทอร์มินอลงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปหาน้องก่อนละกันนะครับผมคือเทอร์มินอลนะผมไปหลายรอบแล้วนะครับที่นี่ผมไปหลายรอบมากเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับผมนะคนดูครับเดี๋ยวผมไปหาทานข้าวอะไรกับน้องก่อนละกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับผมนะคนดูครับหลังจากลง stream นะเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายตอนที่ทุกคนอยู่ในบ้านแคมป์แล้วก็แล้วกันนะครับผมนะคนดูเดี๋ยวเราไปเจอตอนที่
Okay.
อยู่ในบ้านแคมป์เลยนะครับผมนะคนดูเดี๋ยวผมขอไปหาน้องๆที่ห้างก่อนละกันนะครับขอไปช้อปปิ้งนิดนึงนะครับคนดูแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตอนนั้นนะครับผมคนดูไว้เจอกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ของบ้านแคมป์นี่ อันนี้ไอ MV ของโลก The Food
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ตัวคนทำนี่ตัว
คือ ผมบอกตรงๆเลยนะผมไม่น่าไปห้างอ่ะจริงๆอ่ะ เสียตังค์หลายบาทนะทั้งทุเรียนของพวกแม่งนี้ทั้งเดี๋ยวผมให้ดูน้ำอะไร
เอาพวกมันแดกทุเรียนกันแล้วเรื่องมันเอาทุเรียนมาจากไหนกัน
แม่
อะไร
ฮะ
อะไร
MVP โลก MVP โลก
เขามีนามว่า
เขามีนามว่า
อย่า
EVOS แลมโบ้ครับผม เฮ้ย
อย่า
ทำอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่
ทำอะไร ทำอะไรน้องชาย
ไม่ได้ทำอะไร
ทำอะไรน้องชาย
ไม่ได้ทำอะไร
โอเคเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะน้องชายนะเดี๋ยวมานะ เฮ้ยไอ้โค้ชกูมีเกมให้มึงเล่นด้วยเดี๋ยวมึงออกมาเล่นนะ
อะไร เล่นอะไร
ไฟมันน้อยมากเลยนะเฮ้ยนี่มาดูเลยมาดูเลยมาดูเลยนี่เฮ้ยโอ้ของอะไรอ่ะทำไมต้องเอาของมาบังโอ้โห ไอ้บูม ไม่ดูเลยว่ะ ไอ้บูมไม่ดูเลยนะ
ตอนนี้หิวเพื่อเดี๋ยวค่อยก็ได้
เออ ดู คนดูดูอะไรนี่ ถ้วย มีทั้ง Pro League season 3 Pro League season 4ใช่ป่าวใช่ป่าวะ
ใช่ครับ
ซีซั่น3 season 4อะแล้วก็นี่ถ้วยแชมป์โลกทำไมถ้วยแชมป์โลกแม่งมันดูแบบ กระหล่องก้องกับ Pro League จังวะ ฮะโบลีกไม่มีเปิดไฟนี่มีเปิดไฟไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้โห เหี้ยถ้วย
ราคาถ้วยนี้30,000 กว่าบาท
เฮ้ยเหรียญ MVP นะเห็นหรอ
อ๋อนี่เด็ด MVP เหรอ
ใช่พี่เขาใส่คอดิ
เย็ดเคเอางั้นกู MVP โลกเลยดิ
MVP โลก
ไอ้บอยโบใส่อะถ้าไอ้โบใส่อะ
MVP โลก
เฮ้ย นี่ไอ้โบนี่บอกให้ช็อตไอ้นั่นอะไอ้ช็อตไอ้
คิดคู่
คิดคู่แต่ว่าไอ้คูดช็อตปาระเบิดไอ้คูดปาระเบิดแม่นจัดอะไอ้คูดอะปาระเบิดโคตรแม่นอะจริงๆอะ
กดแม่นครับ
นี่ไปห้างมาซื้อน้ำมานี้เดี๋ยวให้บูมกินให้ดูไอ้บูมมานี่ บูมมาเฮ้ยกินได้
อีวลัมโบ
นี่ เห็นไหม นี่ไอ้บูมกินโชว์ดิ
แล้วตอนซื้อเขาซื้อกันยังไง
ฮะ
ตอนซื้อกันยังไง
จ่ายตังไงควาย
ไม่ช้ำอีกแล้ว
เฮ้ยเขาซื้อยังไงวะ
เอาเงินมาแล้วก็เอาของไป
อ๋อเงินมาแล้วของไปอ๋อไหนลองกินดูดิซื้อมาจากห้างเลยเนี่ยเทอร์มินอลเลยนะเนี่ย ทำไมวะ
ของมันดีด
ใช่กูไม่เชื่อ ต้องให้เขตลองไอ้เขตลองดิเขตลอง
อันนี้อะไร original
original ไอ้มึงเปิดไฟดิเปิดไฟ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ก็นาน ตอนจะทำนาน
ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อไอ้โบ้คน ไอ้โบ้นี่ของจริงเลย
อิ่มอยู่
มีแต่ได้กับได้
มันไม่ได้มันอิ่ม
ไหนลอง test ลอง test กูไม่เชื่อหรอกว่าพอกินแล้วมันหัวเราะทุกคนอ่ะ โอ้ยนี่หนักเลยยิ้มยิ้มแล้วมองไปดานอาการหนัก
ไอ้ที่นี่เยิ้มเลย
เยิ้มเลย
เฮ้ย กัดกรามเลย กัดกราม
ไม่เชื่อต้องรอตัวเองไม่เชื่อต้องรอตัวเองนะไม่เชื่อต้องรอ
ได้กูลองด้วยตัวเอง ยังไม่หายอาการยังไม่หายยังไม่หาย ต้องลองด้วยตัวเองไง
ต้องลอง
ปกติ
แกนปกติมันไม่มีอะไร
ปกติไง
ใช่ครับ ปกติ
ปกติจัดเลย ปกติใครบอกไม่ปกติไอ้เหี้ยปกติจัดเลย
ไม่จริงเลย
ไม่จริงไอ้เหี้ยไม่ได้ขำไม่ได้ขำเหี้ยอะไรเลยไม่ได้ เหี้ยอะไรปกติจัดอะ ไอ้เหี้ยเหนื่อยปอ เดี๋ยวให้พวกนี้กินก่อนแล้วกันคนดูเดี๋ยวเราค่อยมาถามความรู้สึกแบบว่าหลังจากที่ได้แชมป์โลกมาเนี่ยว่ารู้สึกไงคนดูแต่ให้มันกินก่อนให้มันกินก่อนนะครับ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย